ในระหว่างการเดินทาง มานพนำตัวทั้งสองพระธิดา ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ พระพาที่ประทับของทั้งสองพระปิ่นทอง
ก็นั่นน่ะสิ ดูท่าทางจะเจ้าชู้ด้วยนะ ไม่น่าไว้ใจเลย
สร้อย สุวรรณ พร้อมจันทร
จะไหวเหรอเพคะทูลกระหม่อม
ฟังก่อน นะสาว
ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวพี่รับหน้าไว้เอง
พระองค์หญิงองค์โตต้องเข้าไปก่อนนะเพคะ
อายจริง
ใจรัก ปักใจเรา เจ้ามานพ ความรัก อยากชิดใกล้ ได้ประกบ เกรงรักจะเป็นทางลบ เมื่อจบความจริง
หม่อมฉันว่าไม่น่าจะไหวนะเพคะ
หมายความว่ายังไงเพคะ
เมื่อได้ฟัง ว่าจา คำว่า รัก อย่าไปคะ
แหมทำไมเส้นดิ
พูดจากปาก ทูลไทย ใช่นายนี้ พระเอกทูลไทยเจ้าชู้
ใส่สวัสดิ์จันทร
ข่าวเขาลือมีเมียหลาย จริงไหมพี่
ใครพูด
เขาบอกว่าเจ้าชู
ใคร้พูดใครแถวนี้พูดเหรอ
เดี๋ยวหม่อมฉันสองคนจะเล่านะเพคะ
ไม่มีหรอกไม่มี
ตัวน้องนี้กลัวช้ำใจ ไม่อาวรณ์
ทำไมดูต่ำจังเลย หรือองค์หญิงเราเตี้ย
อย่าตั้งจิต ห่างเหิน เสน่หา
วันนี้แล้ว
ไว้ใจได้หรือเปล่านะ
ฉันจะบอกความจริง
เหรอ
มาเป็นขวัญ ชีวา อย่ากังวล
รักจริงไม่หลอก บอกความจริง
บอกความจริง
เกรงจะทอดทิ้งให้สับสน
หากนอกใจ ต้อง ชน
จะอยู่ประคองกันสองคน จงทนเอา
พวกทีเดียวสองคนเลยนะเจ้าคะ
ทนก็ทน
จะไหวไหมล่ะสองคนเนี่ย มีความจริงอะไรจะบอกว่าเจ้าคะ
สร้อยสุวรรณจันทร บางครั้งที่ข้าพูด ข้าจะพลั้งเผลอในด้านจิตใจไปบ้าง แต่ฟังคำพูดข้าดีๆนะ ข้ามีความจริงจะบอกกับเจ้าทั้งสอง เพราะว่าข้าสำนึกผิดที่ข้าได้ล่วงเกิน ได้ทำร้ายพ่อเจ้าถึงแก่ชีวิต ต่อไปนี้ข้าจะ ทำบุญไถ่บาป อันความจริงแล้วข้าอยากจะพูดแต่ข้าเกรงว่าจะไม่เป็นความลับถ้าหากว่าเจ้าทั้งสองยอมรับว่าฟังแล้วจะยอมเก็บเป็นความลับต่อไปในภายหน้า ไม่บอกให้ใครได้รับรู้ พี่มนพจะพูดความจริงให้ฟัง
ข้าพเจ้าให้คำมั่นสัญญาถ้าหากว่ามาดแม้ไม่เชื่อจะสาบานก็ได้นะ
จริงๆนะ
จะเก็บความลับเนี่ยเขาไว้
แล้วเจ้าล่ะ
เช่นกัน
ข้าจะพูดความจริง ข้ามานพนี่มีถึง3ร่างด้วยกัน
ฮะ
นี่คนหรือซุปเปอร์แมนเนี่ย
ข้าจริงพูดจริงๆ
นี่เอาอะไรมาล้อเล่นกัน
มีสามร่างเหรอ นี่พวกเราโตแล้วนะอย่ามาโกหกอย่ามาหลอกเล่น
ข้ามีถึง3 ร่าง ตอนนี้ข้าคือร่างของมานพ ข้าทราบข่าวว่าเหตุร้ายมันเกิดขึ้น หญิงหรือจะสู้ชายได้ จึงได้แปลงร่างเป็นผู้ชายร่างกำยำนามว่ามานพ แต่ต่อไปนี้ข้าจะไขความจริงให้เจ้าได้รับรู้ ว่าร่างผู้ชายนั้นจะเปลี่ยนไปเป็นร่างหญิงงามชื่อว่ามณีรัตนา
เป็นความจริงเหรอเจ้าคะ
มณีรัตนา
แต่เจ้าสัญญาด้วยนะว่าเจ้าต้องเก็บเป็นความลับ
ข้าพเจ้าให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่บอกกับใครเลย อยากเห็นหรือเปล่า
จะเชื่อได้เหรอเธอ ออกมาพูดบ้าง
วางพรางถอดแหวน
จะจับ
จากนิ้วไผ่ จะแปลปีนพันไป
ฉันอยากดูจริงเลย
ไม่เธอชาย ให้สองคนได้ยน สะกลกายบอกความในน้องนาง ตั้งใจฟังเรา อันความจริงประจักษ์ ชัยยักษ์สารเป็นมนุษย์จริงดังว่าจาง รู้ร้อนน้ำจะเปลี่ยนร่างเป็นมณีเอ่ยงามเช่นดาว ไม่หลอกสาวสองคน ให้หม่นใจ
พระธิดาเพคะ
จะเป็นความจริงไหมล่ะเธอ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย น้องทั้งสองพระธิดาจะมีใครงามกว่านี้อีกละเพคะ
ฉันก็ไม่เชื่อเหมือนกันต้องรอดูเท่านั้น
พี่เองก็ไม่อยากจะเชื่อและอีกอย่างหนึ่งเสียดาย
เสียดายอะไร
ไม่ได้ผัว
โถ คุณกระหม่อม
กลับกลายร่างเป็นมณีรัตนา
คนนะเพคะไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์
อุตส่าห์นึกว่าจะขายออกได้สักทีหนึ่ง
กลัวขายไม่ออกใช่ไหม
กลัวขายไม่ออก
พบกับนางเอกมยุรีเพชรล้อมทองรับบทบาทเป็นมณีรัตนา
มาจริงๆด้วยเพคะ
หายสวยจริงๆไม่น่าเชื่อเลย
หวานมากเพคะ
จากมนุษย์ เป็นมณี
มณีรัตนา
นางเอกที่มี ความหมาย ขอกราบปู่ย่า ตายาย คุณนา คุณนายมากหน้า เป็นร่างที่สองของแก้วหน้ามา คนยังศรัทธา ทุกที เพราะเป็นเรื่อง นวคดี เป็นเรื่องที่มี คุณค่า ขอน้องทั้งสอง จงรู้จัก ถึงรูปรัก งามทอง เป็นเมีย คนแรกพระปิ่นทอง
เมียพระปิ่น
ความรักเราสองหันษา วันนี้ นางเอกมยุรี รับบท มณี รัตนา
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเจ้าคะโอ้ยตายแล้ว
อะไร ไหนว่าไม่เชื่อพี่ล่ะพี่ไม่ได้โกหกนะ
เชื่อแล้วเจ้าค่ะ ตอนแรกก็จะไม่เชื่อแต่ตอนนี้เชื่อแล้วเป็นมณีรัตนาและสวยด้วยนะเจ้าค่ะ
พี่ชื่อว่ามณีรัตนาชื่อเต็มของพี่ นี่คือร่างที่สองแสดงว่าน้องยังไม่รู้จักรูปลักษณ์แท้ๆของพี่สวยกว่านี้อีก
เขายังมีรูปที่สวยกว่านี้อีกเหรอคะ
สวยมากสวยจนเนี่ยชุดแดงชุดอะไรนะน้ำเงินนี่สู้ไม่ได้เลยนะจะบอกให้
ตายแล้ว
ตายแล้ว ผมแม่เจ้าขา มีสวยกว่านี้อีกเหรอเจ้าขา
สวยมากจมูกนี่โด่งเชะ ตานี่กลมเป็นไข่เลย
แสดงว่าต้องไปเกาหลีมาแน่เลยใช่ไหมคะ
รูปลักษณ์ตัวจริงเนี่ยเขาชื่อว่าแม่แก้วอยากจะเจอไหมล่ะอยากเห็นจังเลยเจ้าค่ะอยากจะเห็นสวยที่สุดแล้วถ้าร่างสุดท้ายคงจะสวยเหมือนนางฟ้ากว่าเดิม
แม่แก้ว ต้องสวยยิ่งกว่านี้
อยากจะเห็นหรือยังล่ะ
อยากจะเห็นที่เจ้าค่ะ
อยากเห็นเจ้าค่ะอยากเห็นที่บุญตา
จะจำแรงแปลงร่าง
มาไวไปไวจริงๆเจ้าค่ะ
นางรัตนา กลายเป็นแก้วหน้ามา ด้วยทันใด ทั้งรูปองค์ ทรงพัก ของอำไพ แสนบรรเจิดเชิดชาย งามสง่า รอเดี๋ยว
เดี๋ยวรอดูนะเจ้าค่ะ
ทันใดนั่นเอง มณีรัตนา จึงถอดแหวน
มาตั้งท่ารอดูตรงนี้
และจำแรงแปลงกายเปลี่ยนรูปมาอีกหนึ่งรูปคือรูปที่แท้จริง ของมณีรัตนา
คอยจับตาดูเลย
นั่นคือรูปประพันธ์ของแก้วหน้าม้า
สวยขนาดนี้ ว่าหม่อมแม่ทั้งสององค์สวยแล้วเนอะ
จากมณีรัตนากับกลายเป็นแก้วหน้าม้าท่านผู้ชมครับ
แสดงว่าต้องสวยมากกว่านี้แน่
และฉากนี้ขอพาท่านพบกับ นางเอกแม่ไม้ลิเกไทย นางเอกดวงแก้วลูกคาเรือเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งครับรับบทบาทเป็นแก้วหน้าม้า
เสียงมาแล้ว ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
แสดงว่ามาจากบนสวรรค์เลยเนี่ย ขี่ม้ามาด้วย
มีเสียงกระพวนมาด้วยเจ้าค่ะ อยากเห็นจริงๆเลยนะเจ้าค่ะ
เสียงยังหวานขนาดนี้หน้าต้องหวานยิ่งกว่าเสียงอีกนะ
แบบนี้เขาเรียกว่าหวานปานน้ำผึ้งเดือนห้าเพคะ
นางเอกดวงแก้ว จากอยุธยา รับบทเป็นแก้ว หน้ามา รู้ว่าเข้ากรุงเทพรถจะติด ก็เลยไม่อาศัยรถค่ะ เดี๋ยวขอเวลาหอบเดี๋ยว ให้ท่าน ตั้งตา ชมต่อ จะเข้าไปหา เมียน้อย ที่ชดชอย งามเชง แต่แก้ว สวยกว่าตัวเก่ง คนดู คอยเล็งคอยรอ เดี๋ยวจะต้องเข้าไปหา นางเมียน้อยสักหน่อย
ตื่นเต้นเหลือเกิน
เสียงมาใกล้แล้วเจ้าค่ะ
นี่พวกรอน นี่พวกรอน
ทำไมเจ้าคะ
พวกรอนเป็นอะไรไปเนี่ยฮะ
เดี๋ยวก่อนนี่เหรอคะร่างที่สามนะเจ้าค่ะ
ตายแล้ว นี่แหละ หม่อมแม่แก้ว
โอ้
สวยเลิศเลอ perfect
สวยเลิศเลอสวยเลอเวอร์สวยไม่บรรยะบรรยังเลยเจ้าค่ะ
นี่ไม่ตบปากฉีก
หม่อมฉันว่าความสวยไม่เท่าไหร่ แต่ความบังนี่มาเต็มเจ้าค่ะ
ถูกใจจริงๆมานี่มานี่มาใกล้ๆหม่อมแม่แก้วไม่ต้องกลัว
ไม่กัดของฉันใช่ไหมเจ้าคะ
เดี๋ยวดีดปากเลยไม่ได้มาใกล้ๆไม่ดังบ้างวะ
เอานี่ไปเจ้าค่ะหม่อมแม่
มาใกล้ๆหม่อมแม่เวทีมันไกล
เจ้าค่ะหม่อมแม่เจ้าค่ะ
ต้องเข้าใจหม่อมแม่นะ
เจ้าค่ะ
จะบอกให้เธอ รู้ไว้
ทำไมเจ้าค่ะ
แก้วเป็นเมียใหญ่ เมียบ้อง
ไม่ต้องบอกกันรู้เจ้าค่ะ
หล่อนอย่ามาเหิมเกริม จงมาช่วยเสริมช่วยก่อ นี่จะเป็นเมียน้อยจะอยู่ด้วยแล้วก็ จะต้องทำให้ดีรู้หรือเปล่า
ถ้าดื้อดึง แล้วแม่จะดี
ตายแล้วมีดีดด้วย
อย่าตีไป พูดสิด้วย
ไม่ดื้อเจ้าค่ะ
ถ้าดื้อดึง เดี๋ยวแม่จะดีดแม่แก้วจะขีด ตาย ถ้าอ่อนน้อมยอมเป็นสหาย ให้นอนสบายอยู่ในห้อง จะให้ ลวงผัว พันผูกแล้วให้ มีสุขเพียงพอ รู้สิด้วย ลอนลอนลอน นี่ พวกเรา
เจ้าขา
ฉันจะบอกให้นะจ๊ะฉันนี่หม่อมแม่แก้ว
สร้อยสุวรรณมัน
หม่อมแม่แก้ว ทำไมจะต้องกลัวกันด้วยฮะ
อยู่ใกล้ๆกันไว้ก่อน
หม่อมแม่แก้วนี่สวยเลิศเลอ perfect ดูสิ
สวยมากค่ะ
ดูขนตาแม่ซะก่อน
ตายแล้ว
หม่อมแม่สวยงามแท้สะบัดเลยเจ้าค่ะ ปากดีนี่ฉันจะบอกพวกหล่อนให้นะ
เจ้าขา
เวลาน้อย ฉันจะบอกพวกหล่อนนะถ้าหากว่าพวกหล่อนเนี่ยนะ อ่อนน้อมถ่อมตน หล่อนก็จะอยู่อย่างมีความสุข และแม่แม่แก้วจะบอกให้นะจ๊ะ ดีละเดี๋ยวหม่อมแม่แก้วน่ะ จะแปลงร่างเป็นมนุษย์ แล้วก็พาเธอทั้งสองคนน่ะไปถวายพระปิ่นทองให้เป็นพระมเหสีให้เป็นเมียน่ะ
จริงเหรอเจ้าคะ
โอ้ยไม่ต้องมา
ดีใจเหลือเกินจะมีผัวแล้ว
แหม น้อยๆหน่อยพอบอกว่าจะพาให้ไปมีผัว
อ่ะ
เออเหอะยิ้มจะปากบานเชียว
หม่อมแม่เจ้าขา
ปากเชียว
อีฉันขอสักเศษเสี้ยวได้ไหมเจ้าคะ
หยุดเลย
อยากเป็นสนม
แหมนี่หล่อน
เจ้าขา
ฉันจะบอกอะไรให้นะแต่มีสัญญา ต้องเชื่อฟังหม่อมแม่แก้วนะรู้หรือเปล่าห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกกับองค์ปิ่นทองและก็บอกกับใครๆเด็ดขาดว่าหม่อมแม่แก้ว กับแม่มณีรัตนาและก็มานพน่ะ เป็นคนคนเดียวกันรู้หรือเปล่า
รู้เจ้าค่ะ จะทำตามหม่อมแม่แก้วทุกอย่างเลยเจ้าค่ะ
ดีมาก
ไม่ต้องห่วงเจ้าค่ะ
นี่ไงกุริน เดี๋ยวบอกแม่แก้วจะบอกให้
จะปิดให้แซ่บเลย
เดี๋ยวเธอ
จะคอยพี่นอกพี่เทาตลอดเจ้าค่ะ
เดี๋ยวโดนตบออกสื่อหรอก นี่จะบอกให้นะ รอนรีบไปเตรียมตัวเดี๋ยวหม่อมแม่แก้วขอเวลาแปลงร่างเป็นมนุษย์ แล้วก็จะพาหล่อนไปถวายองค์ปิ่นทองแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่เมืองมิถิรามีอะไรสนุกสนุกให้เล่นอีกเยอะแยะเลย
ไปก่อนนะเจ้าค่ะ
รถโรงพยาบาลไหมเจ้าคะ กลัวไม่ไหวเจ้าค่ะ
ไม่ต้อง ดีแล้ว เป็นที่ของอีแก้ว ต้องลอกกันแล้วให้ลั่น ก็เพราะครอบครัว คิดบีบคั้น เพราะครอบครัว บีบคั้น คิดแกล้งกันก้าวกาย มีหลวงตาช่วยเชียร์ จึงได้เป็นเมียปิ่นทอง อุ้ยมีลูกชาย เกิดในท้อง เป็นลูกปิ่นทองทำได้ ถวายลูกเล่นหลอกล่อ ให้ปู่กับพ่อมันอาย เดี๋ยวให้ดูนะเจ้าค่ะแหมไอ้น้องหัวกระโหลกเดี๋ยวเจอกันค่ะ ไปแล้ว
หม่อมแม่แก้วหมายจะนำพระสุวรรณจันทรขึ้นทูลเกล้าถวายองค์พระปิ่นทองขอย้อนกลับมาถึงพระปิ่นทอง